สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดต การก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซนะครับ นี่ก็คือสะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับ บรรยากาศ บริเวณ แถวแถวสะพานนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว คาดว่าน่าจะ ปลายปีนี้น่าจะ ได้ ใช้อย่างเป็นทางการ ดูแล้ว การก่อสร้างก็มีความคืบหน้า เป็นอย่างมากเลยนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซนะครับตอนนี้ก็มีการประดับตกแต่งดอกไม้สวยงามรอบๆบริเวณสะพานนะครับ อัปเดต ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชม นี่ก็คือถนนหลักจากบึงกาฬ ไปจังหวัดหนองคายนะครับ ก็มีการก่อสร้างไปเรื่อยๆ ก็พอดีน้ำลดนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่แล้วก็น้ำขึ้นเยอะ ช่วงนี้ก็น้ำลด เครื่องจักรเครื่องยนต์ก็กำลังทำงาน นะครับ ช่วงนี้ วิวสวยงามมากนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ 5 มองไปยังฝั่งประเทศลาวก็เห็นภูเขา ควายนะครับ สวยงามมาก จุดนี้ก็คือจุดที่จะเป็นสวนหย่อมให้คนได้มาพักผ่อนหย่อนใจ ก็มีการปรับปรุงมีการก่อสร้างพัฒนาไปมากแล้ว นะครับ confirm นะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซครับ